เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะกันด้วยนะผมนะ ก็วันนี้อยู่กับผมเอง Notty สองสามกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้อยู่กับเกม Bloodborne part ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะผมนะ ก็เมื่อครั้งที่แล้วเราก็ไปเปิด map ทางเนื้อเรื่องมานิดนึง ซึ่งก็เปิดแค่ทางลัดหรือเปิดโคมไฟเฉยๆนะผมนะ ซึ่งรอบนี้อย่างที่ผมบอกคือมันเหลือบอสลับอยู่แค่อีกตัวหนึ่งนะผมนะ เป็นตัวสุดท้ายแล้วเพราะว่าที่เหลือก็จะเป็นบอสเกี่ยวกับเนื้อเรื่องทั้งนั้นหมดเลยนะผมนะ ก็เลย ก็มันจะมีประตูชั้นหนึ่งที่เราเปิดไม่ได้นะผมก็คือเป็นทางนี้นั่นเองนะผมนะ ทุกคนอาจจะจำกันได้นะผมที่ผมมาเก็บอาวุธชิ้นนี้นะผมนะ เก็บไอ้กุญแจอาวุธที่เป็นรูปร่างแบบนี้นะผมนะ นี่แบบนี้ อ่า แล้วมันมีประตูนี้ซึ่งเราเข้าไม่ได้นะผมนะ แต่เนี้ยเรามีกุญแจแล้ว ซึ่งกุญแจเราหาได้จากไหนเหรอ หาได้จากการตอนที่เราฆ่าบอสตัวนั้นเสร็จแล้วนะผมนะ บอสแมงมุมเสร็จแล้วนะผมนะซึ่งมันก็จะพาเราไปที่ใหม่นะผมนะ ไปสถานที่ใหม่แล้วสถานที่ใหม่ที่เราไปอยู่เนี่ย มันมีกุญแจอยู่ในสถานที่แห่งนั้น ซึ่งเราก็ต้องไปหามานะผมนะ ซึ่งเราก็ได้มาแล้ว ซึ่งก็มานี้ผมพูดง่ายๆคือกุญแจวิธีที่จะได้กุญแจเนี่ย คือเราจะต้องเล่นให้ได้ต้องถึงบอสตัวนั้นให้ได้ก่อนบอสแมงมุม เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือบอสตัวนั้นคือบอสครึ่งทางของเนื้อเรื่องแล้วนะผมนะ เป็นบอสที่ผมบอกไว้แล้วว่ามันเป็น บอสสำหรับครึ่งทางของเราแล้วคือเนื้อเรื่อง ครึ่งทางของเนื้อเรื่องอะนะ โอเค อันนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะผมนะ เพราะว่าหลังจากตีบอสไปเมื่อไม่กี่ตัวมานี้ก็เริ่มจะเข้าเข้าใกล้สู่จุดจบของ เกมนี้แล้วผมนะ เนื้อเรื่องใกล้จบแล้ว แต่ทีเนี้ยมันก็เลยคิดว่ามันเหลือบอสอีกตัวหนึ่งก็คือที่นี่นะผมนะ สถานที่เรายังไม่ได้มาเนอะ เป็นสถานที่สุดท้ายนะผมเป็นสถานที่บอสลับอันสุดท้ายแล้วที่เราจะต้องมานะผมก็เลย ก็เลยขอทำการมาที่นี่ก่อนนะผมแล้วค่อยไป เล่นหรือไปตีบอสหลักกันที่หลังนะผมนะ โอ้ยพวกนี้ ตัวอะไรกันนี่อะไรเนี่ย Get Lock Get Luck What the heck ชื่อรูอะไรวะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ไหนวะ นี่ โว้อะไรเนี่ย Air Damage อ๋อเหมือนกับอันนี้เลยนี่เหมือนกับ skill คล้ายๆนี้เลยแต่ว่าอันเนี้ยจะกันทุกอย่างเลย เพิ่มพลังป้องกันทั้ง Defense กันกระสุนปืนกันไฟกันไฟฟ้าได้อืมดีฮะ เจอแล้ว ถือว่าเป็นของดีเลยเนี่ยจะได้ใส่แล้วแบบถึกๆขึ้นนะผมนะ อืม กวาดพื้นไอ้พวกนี้มันอะไรกันวะเนี่ยมัน มันดูเหมือนเด็กอะแต่เป็นเด็กในสภาพที่แบบว่าไม่ใช่ ไม่ใช่มนุษย์เลยเหมือนกับเอเลี่ยนเลยอะ โอ้โห ยืนรอทำแป๊ะอะไรอยู่ตรงนี้ครับ เออกวาดกวาดเข้าไป เออ เอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะ คอนกรีตเหมือนเดิมอ่ะ ก็จริงๆแล้วไอ้ช่องไอ้ช่องที่ใส่ ไอ้ช่องแต่ละช่องเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องใส่หินก็ได้ผมนะแต่ที่ผมต้องใส่หินลงไปเนี่ยเพราะว่า เผื่อไว้ปาล่ออะไรได้นะผมนะแต่จริงๆแล้วจะจะไม่ใส่ก็ได้นะผมนะเพราะว่ามันก็ มันก็มีไว้แค่ปาล่อมอนเฉยๆถ้าตั้งถ้า ถ้าคนใดไม่ใช่คนใดต้องเรียกว่าถ้าทุกคนหรือผู้เล่นเนี่ยอยากจะมีพื้นที่ในการใส่นะ ต้องการพื้นที่นะผม ไอตัวนี้แยะ เออไอตัวนี้เหมือนเดิมนะผมนะก็แพ้ธาตุเหมือนเดิมไอตัวดูดสมองเนี่ย แต่พอเวลาเจอตัวหนึ่งเนี่ยตอนแรกคือทุกครั้งเนี่ยผมจะเจอแค่ตัวเดียวนะไอพวกเนี้ยไอพวกตัวดูดดูดค่าอินสตาดูดสมองเราเนี่ย แต่คิดว่ารอบนี้น่าจะไม่มีตัวเดียวว่าผมได้ยินเสียงรอยเท้า เจ็บเจ็บเจ็บอยู่แถวๆนี้นะผมนะคงไม่ได้มีแค่ตัวเดียว เพราะว่าตลอดมาเนี่ยเราจะเจอมันแค่ตัวเดียวเองนะผมนะ เออเออ หมาป่าเลยทำไมตัวนี้ตามันมันสีน้ำเงินวะ อืม น่าสงสัย แถม ทะลุกระจกมาเลยนะอ่าเปิดไม่ได้ต้องอ้อมอีก มันถ้ามันขึ้นตัวหนังสือแบบเมื่อกี้เนี่ยแสดงว่าเราต้องอ้อมนะผมนะไม่สามารถใช้กุญแจหรืออะไรเปิดได้นะ อืมโคตรมืดเลยแล้วผมก็ไม่ได้พกตะเกียงมาอะไรมาด้วยนะคือจะให้ติดตั้งคบเพลิงก็ติดตั้งได้อยู่ อันนั้นผมเปลี่ยนสักหน่อยแล้วกันนะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นนะผม โอ้อะไรวะนะ โอ้โห หมาป่ามันก็อะไรกันเยอะขนาดนั้น นั่นไงนั่นไง ว่าแล้ว ยังไงซะแม่งแสงสว่างมันก็คงไม่ได้อยู่กับเราตลอดแน่ๆ อย่ามานะมาทีละตัวนะ เออมาทีละตัวนะเออมึงยืนนิ่งๆนะ ทุบ แต่ถ้าถ้าแต่ถ้าถ้าผู้ชมมองเห็นก็ไม่ว่ากันวัดอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ไปนั่นไอ้ตัวดูสมอง มาได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งมาแบบแบบหน้าตั้งเลยมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปได้แล้วไปแล้ว ไม่เห็นกูได้ไงวะ เออนั่นแหละ เออ เดินกลับไปซะ เออเดินกลับไปเดินกลับไปเออ เราจะไม่มีอะไรต่อกันทั้งสิ้น ยังไม่ถึงเวลาเพราะว่าข้างหน้ากูก็มีหมาป่าไอ้นี่ก็จะมาอีก เออ เนี่ยมีหันมาดูนิดนึงนะ เราลงไปไม่ได้นะผมเพราะว่ามันมีหมาป่าไอ้สองสองหมาป่าตรงพวกนี้อยู่ มามามาทีละตัวทีละตัว ค่อยๆนะผมเพราะว่า เราอยู่ในสถานที่แบบมืดซะด้วย ค่อนข้างที่จะไม่รู้เลยว่าในความมืดนี้มีตัวอะไรมาคอยดักโจมตีเราหรือเปล่า ต้องระวังนะผมนะ ไอตัวดูสมองกลับไปแล้วใช่ไหมโอเคกลับไปแล้ว มา ให้ตายเถอะสงสัยผมต้องไปซื้อตะเกียงมาสักหน่อยและถือคบเพลิงนี้ไม่ค่อยดีอะไรเพราะว่าผมต้องถือปืนด้วยดิ เผื่อไว้เคาน์เตอร์ได้นะผมนะ ผมไม่มืดมากนะโอเคโอ้โห เออ อ่าอืม ไม่คงไม่เขาแล้ว เห็นมันแบบเหมือนแบบว่ายังไม่เข้ามาก็เลยแบบเปลี่ยนปืนซะหน่อย ติดตั้งอาวุธใหม่อีกทีหนึ่ง อืมอืมอืม ทำไมมันรู้สึกว่ามัน วังเวขนาดนี้วะ นี่ไง ตัวดูสมองทางมาทะลุกันหรือไงวะถึงมันเห็นเราเนี่ย เอาอย่างนี้เลย มา ไกลแล้ว อุ้ย เช็ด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 เออโดนจนได้ไง ไม่น่าเอาไปไปจี่เลย อ้อ แต่พอมันดูสมองได้นี่ร่างกายแบบเปลี่ยนสภาพเลย โอเค มันดูดค่าอินไซต์เราไปสองหน่วยนะผมนะ ขอบีบคืนขอบีบคืนแล้วกัน เออ คือค่า Insight เนี่ยคือจะลดมันไม่มีปัญหาอะไรมันไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ก็นั่นแหละผมอยากให้มันอยู่ห้าสิบเหมือนเดิมนะผมนะไม่อยากให้มันเสียไป มันเป็นตัวดูด Insight นะผมนะซึ่งดูดไปมันก็ไม่ได้มีผลอะไรผมแค่มันดูด Insight ไปเฉยอารมณ์ประมาณว่ามันดูดเงินแล้วเราไม่สามารถเอาคืนได้อะเออ อารมณ์ว่ามันดูดของเราไปแต่เราไม่สามารถแบบ เอากลับคืนจะเอากลับคืนมาได้อีกแล้วเพราะว่าก็คือหายแล้วหายเลยประมาณนั้น ตรงนี้มีตัวหนึ่ง นี่ไง เออ คือผมต้องของเงียบๆหน่อยนะเพราะว่าจะจะกะดีๆว่าจะฟันให้มันตายตรงจุดไหนได้บ้าง เพราะว่าพื้นเพราะว่าพอ มาอยู่ใกล้ๆอย่างนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าพื้นที่มันแคบซะเหลือเกิน พื้นที่ในการจะหลบหลบเวทมันนี่สั่งน้อยซะเกิน ไอ้ตัวนี้ปล่อยไปก่อนแล้วกันนะก็ว่ามันจะเดินมาถึงคงอีกนานเลย เอาตัวนี้ก่อน อืมผมเห็นหัวแล้วเมื่อกี้นี้ทางซ้ายมือผม นี่ไงโอ้โห ไม่ยิงเวทก่อนเหรอเพื่อน ชึบชึบชึบอือหือ ชึบอือหือลงลงก่อนลงก่อนเยอะเยอะเยอะ ตามตามจริงมันไม่มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะผมนะ อุ้ย เฮ้ยมึงลงมาเฮ้ยมึงอย่าดักอย่างนี้สิวะมึงยิงกูขึ้นไม่ได้ดิ ให้ตายเดี๋ยวต้องมาเสียเวลากับไอ้พวกนี้ โอเคนั่นแหละลงมาแต่ว่าขึ้นกลับไม่ได้ดีเลยเออ ให้ตายเดี๋ยวแม่งอีกสายเพิ่งบีบแม่งเสียแยะ เห็นไหมมันฆ่าไปมันก็ไม่กลับคืนมาอีกแล้ว แต่พวกนี้ให้เงินเยอะว่ะ ให้เงินสามพันถือว่าเยอะนะเนี่ย แม่ คิดหนักเลย เคยพวกนี้มันมีเวทจับกลุ่มนะผมพอมีเวทจับกลุ่มเนี่ยเราก็โดนจับแล้วล่ะเราก็โดนแบบมันแบบดูดสมองเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไรแล้ววะ อยู่ค่อยหา insight ตามบอสเอาว่าฆ่าบอสมันก็ได้ insight เหมือนกัน แต่เมื่อกี้เนี่ยคือผมอะจำได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยคือเราเวลาเราไปตีมันอะกับซวกมันเนี่ยมันจะไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะ เออ คือไม่มีผลในที่นี้คือเนี่ยเนี่ยมันจะยืนไล่เวทเงี้ยแล้วเราสามารถแบบตีกระชากด้านหลังมันได้หนึ่งได้หนึ่งทีเนอะ อันนี้พอมีพื้นที่อยู่ เฮ้ยเออ เนี่ยกุญแจ เห็นไหมคือค่ามันไปมันก็ไม่คืน insight นี่คือหายแล้วหายเลยนะผมนะ คือไม่ใช่แล้ว insight มันเอาไว้แลกของได้ผมแต่ว่าแต่ถ้ามีเยอะเกินไปก็มอนมันก็ยากด้วยนะผมนะ คือถ้าค่า insight เยอะเนี่ยมอนก็ยิ่งยากด้วยนะผมนะแต่ถ้าค่า insight เนี่ยมันก็เอาไปแลกของได้เช่นกัน โอเคกดท่าด้วยตรงนี้อย่าลืมนะผมนะเอาเอาท่าไปด้วยนะผมเพราะว่ามีความจำเป็นในอนาคตนะผมเผื่อเอาไปใช้ ทำ quest หรือแลกของได้ชิ้นหนึ่งเนาะ เดี๋ยวคงก็ใกล้จะถึงแล้วแหละไอ้ที่แบบว่าเอาไปแลกของสักชิ้นหนึ่งอ่ะโดยใช้ไอ้ท่า ชูมือสองข้างนั่นน่ะเนี่ย โอเค แป๊บหนึ่งนะผมขอเปลี่ยนท่าหนึ่ง เพราะว่ามีท่าใหม่มาเยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่ได้ใช้เลย ไอเทมเดินไปด้วยเปลี่ยนไปด้วยไป เอาเป็นนี่เลยเออ เตรียมของธาตุเตรียม เวทไม่ใช่เวทดิต้องเรียกว่าเตรียมอะไรพวกไฟไฟฟ้าไว้นะผมนะเพราะว่าเราอาจจะเจอพวกนี้ เป็นแบบนี้หมดเลยก็ได้นะผมนะมอนแพ้ธาตุ กดเลือดกดเลือดกดเลือดโอเค สถานที่ก็แบบ มีอยู่แค่นี้จริงๆนะ อันนี้ก็เปิดประตูทางทางแรกของเราที่เรามาโน่มแต่เข้าไม่ได้ โอเคมาตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยไอไอพวกนี้แยะ ไอพวกมัสเมโล่นี่แยะ มัสเมโล่สีฟ้าด้วย อืม มันไม่น่า เดี๋ยวนะ เป็นบอสแน่ๆเลย เพราะว่า มันไม่น่ามีทางจะเป็นสถานที่เงียบๆขนาดนี้ได้ ใช่ไหม นั่นไง ว่าแล้ว เฮ้ย ทั้งเถอะเข้ามาแล้วก็เข้ามาเลย มา มา อยากเล่นนะใช่ไหม เออ เอ๊ะ ไอ้พวกนี้เป็นตัวปลอมหมดเลยนะ ตัวจริง ไอ้นี่ตัวจริงเดินช้ากว่าชาวบ้าน อืม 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 อย่าถอย อย่า ถอย อย่าให้ผมต้องเคลือบสายฟ้านะ เฮ้ยอย่าแม่งมันเฮ้ยอย่ามันแปลงร่างได้ เออ อ่า อือหือตะปบ ตะปบชีวิต เออ เออ โอเค แค่นี้เหรอวะ เดี๋ยวก่อน คือผมเข้าใจนะว่าบอสลับมัน มันมันต้องเป็นอย่างนี้เสมออะเพราะว่าบอสบางตัวมันก็ถึกนะ บอสบางตัวมันก็ตายง่ายนะ แต่ว่ามันคงมีอะไรมากกว่านี้ มันมันคงไม่ได้มีจบเร็วขนาดนี้ เออผมขอสำรวจทั่วก่อนนะ มันต้องมีทางต่อดิ ตรงนั้นนี่คงไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไร แล้วไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้ไหนดิ เนี่ย มีมอนอยู่นี้ด้วย ไปยังไงวะ นี่ไง เอาไปได้เฉย อยู่ดีก็ไปได้ โอ้ ว่ะเดี๋ยว ทางลับเหรอ ใช่ไหม ทางลับไปไหนวะ หรือว่าไปเจอนั่นอีกอะ เวท เวทบนแย่กูไม่ได้เล่นสายอาร์เคน เป็นเส้นทางไปสู่บอสหรือเปล่าเนี่ย ถ้าใช่นี่ผมต้องกลับไป ไปเตรียมยาสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะผมนะ ไหนดิ มีลิฟต์ด้วย แล้วไอ้ทางเรามาเมื่อกี้นะ เป็นทางตรงจุดบอสของไอ้บอสหมาป่านั้นด้วยนะ ไอ้หมาป่าสีขาวอะ เฮ้ยอ่ะเออ เงินก็ได้มาแค่หกหมื่นมี hunter เรียกอีก ใช่ มัน โอ้โห ชัดเจน เอาจริงดิ ไอ้บอสตัวนั้นยังแบบนิ่มๆเลยแบบนิ่มนิ่มปึ๊ดเลย <laughs> นิ่มปึ๊ดเลย เอาจริงดิ อันนี้บอสเหรอบอสตัวอีกตัวเหรอ โอ้โห ไอ้เหี้ยอยู่ได้ไงวะ เพิ่งจะรู้เนี่ย มาตายก็ตายมา ไหนๆก็มาแล้วต้องตีแยะตีต้องคุณต้องปลุกมันแยะ มา อืม เออ โอ้โห เฮ้ย เออ ขอเล่นหน่อยหน่อยแล้วกัน โอ้โหไอ้เวน เอาหัวมา โอ้ อย่านะเว้ยอย่าอย่าพุ่งชนนะไม่เอานะเว้ย เออ เอ้ยโอ้โห เออ อืมไม่ลงไม่ล็อกและเปลี่ยนการล็อกเป็นการคุณเลงเองแทน เออ โอ้โห อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอืมอย่างนี้เสร็จสิครับเสร็จสิครับก้มหัวก็เสร็จสิครับเออ โอ้ ว่ะ เล่นเล่นแล้วก็ไม่คิดว่าจะผ่านนะเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่นี้ผมจะต้องแบบว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาจะต้องแบบว่ามีขวดเลือดยี่สิบขวดใช่ไหมล่ะถึงจะผ่านได้ อันนี้นี่โอ้โห ยาสิบสองขวด กับบอสอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในนี้ เมื่อกี้นี้มันมันโยกมันเอาหัวลงมานะผมการที่เอาหัวลงมามันก็ต้องเสร็จโกโก้คันสิครับโดนบทขยี้ แบบเอาให้หนักหน่วงเลย อย่างที่ผมบอกผมถ้าโกงของที่สุดของอาวุธชิ้นนี้คือนี่เลื่อยนะผมนะต้องจีตีเอาให้หนักข้อเลย อันนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ชุบชีวิตเหรอ หรือเปล่าวะ เพราะว่าผมมีของมาบูชาอยู่หนึ่งชิ้นผมก็คืออันนี้ มันเป็นชิ้นส่วนของราชินีราชินีของปราสาทเคนเฮิร์นผมพอดีมันไปโดน ไออัลเฟรดฆ่ามาผมมันก็เลยแบบเหลือแต่ชิ้นเนื้อเหลือแต่ปอดไอเนี่ยไว้อย่างเดียว ซึ่งผมก็เก็บมาด้วย ผมต้องเอาอันนี้ไปใช้แน่เลยใช่ไหมอ่ะกดไปดิอ่ะแล้ว ทำไมมันรู้สึกว่าเหมือนผมทำพิธีชุบชีวิตยังไงไม่รู้อะ ทำให้เหมือนผมแบบทำให้อัลเฟรดแบบว่าผิดหวังมากเลยเนี่ย ใช่ไหมไหนดูดิ เพราะว่าผมยังมีปอดอยู่นั่นไงหายไปแล้วตรงจำได้ว่าปอดมันอยู่แถวๆนี้ผมหายไปแล้ว ไอ้ปอดสีชมพูนั่นเรียบร้อยน่าจะเป็นการชุบชีวิตแน่ๆเลย คือตอนแรกที่เราไปเจอคือตัวเธอแม่งแหลกสลายเรียบร้อยไปแล้ว <laughs> เหลือแต่ปอดไว้ให้เป็นของดูต่างหน้าก็คือไอ้ปอดสีชมพูที่ผมเก็บมานี่แหละ ให้แต่อันนี้น่าจะหมดแล้วนะบอสลับเพราะว่าเหลือกันแค่นี้แหละที่เหลือก็เหลือแต่บอสเนื้อเรื่องหลักอย่างเดียว เหลือกี่ตัววะ อืมอืมไม่อัพดีกว่า <laughs> เพราะว่าเงินเก้าหมื่นมัน มันจะได้เหรอวะ เออ ไหนดิ ลูน อันปกติเราการกันแค่นี้อยู่แล้วไหนไหนนี่ไง นี่ไงกัน การทุก damage ทุกอย่างดีเลยเอามา โอเค อัพไปอยู่ซะหน่อย
Welcome. Very well.
นั่นไง <laughs> นั่นไงว่าแล้ว เออไม่เป็นไรอัพไปเถอะสักเวลหนึ่งก็ยังดีวะ เหมือนรอบนี้มาแล้วไม่ค่อยคุ้มค่าอะไรเท่าไหร่เลยเนี่ยตีบอสสองตัว อืม มีอะไรไหม ชุดผมคงอาจจะแต่งเยอะไปยันจบเกมเลยก็ว่าได้นะผมนะ ส่วน quest นี่ผมอาจจะไม่ถ่ายให้ดูเหมือนเดิมเพราะว่าผมก็อาจจะ เล่นเนื้อเล่นเน้นเนื้อเรื่องเอานะผม โอเคอาวุธพวกนี้ผมไม่ได้ซื้ออยู่แล้ว โอเค เอาละครับคงจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปอาจจะจบไวไปหน่อยนะผมนะแต่ว่าก็ทำให้มัน สั้นมากที่สุดแล้วผมนะเพราะว่าในรอบต่อไปเนี่ยคือมันใกล้จะจบแล้วนะผมนะผมเชื่อว่าบอสมันน่าจะเหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้ว เออเพราะว่า บอสที่ผมตีไปรอบนี้คือเป็นบอสลับสองตัวสุดท้ายที่ผมตีไปแล้วแล้วทีเนี้ยมันจะเหลือแค่บอสเนื้อเรื่องหลักอย่างเดียวอ่ะ แล้วทีเนี้ย ผมก็คงจะเหลือแค่เหลือตีบอสกี่ตัวก็จะจบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก่อนที่จะกันไปถ้าชอบคลิปนี้ดูแล้วสนุกก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับผมผมจะพยายามทำเรื่อยๆพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะผมนะ มีคอมเมนต์อะไรมีอยากถามอะไรก็สามารถถามผมได้นะผมนะผมจะพยายามเอาความคิดเห็นนั้นมาปรับปรุงตัวเองให้ดีมากกว่านี้นะผมนะหรือไม่ถ้าไม่มีผมก็จะปรับปรุงตัวเอง ด้วยตัวของผมเองเลยก็ได้นะผมนะ ก็สำหรับวันนี้เจอกันนะครับผม See you again เจอกัน